นี่นะคะได้รับของแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ น้องน้องนิกนะคะอ๋อเขาชื่อเหรอ สวัสดีค่ะก็ นี่นะคะ มีเพื่อนคนไทยน้องคนไทยนะจาก ยูกุสกะยูกุอะไรนะโยโกฮาม่าจะไหน โยโกสุกะ <laughs> ใช่ไหม โยโกสุกะ นะชื่อน้องนิกนะคะ ก็น้องนิกส่ง ส่ง <coughs> ขนมมาให้นะเดี๋ยวจะเปิดรีวิวดูว่าขนมอะไรนะคะน้อง ทำขนมเก่งนะการเห็นนะ แล้วก็ส่งมาให้ชิมดูนะ ก็ขอบคุณน้องนิกนะคะที่ส่งขนมมาให้กินนะคะเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวเปิดก่อน เดี๋ยวเรามาตัดนะวันนี้อยู่กันสองคนนะ ก็เดี๋ยวตัดให้ชิมกันอันนี้ต้องวางวางวางแบบหันหลังนี้เพราะว่าไม่มีที่วางกล้องเลยอะ แล้วมันมืดมุมมันมืดอะ นี่ เดี๋ยวให้มันดู นี่ค่ะเป็นขนม กะหรี่ปั๊บนะคะโอ้โหเยอะเลย นี่นะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะเพื่อนลองชิมดูคือยังไม่ทอดนะต้องเอาไปทอดก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปทอดกันเลย นี่ค่ะกำลังทอด ไม่รู้ว่าทอดแบบนี้หรือเปล่านะ <laughs> คือทอดครั้งแรกไงให้ดูด้วยเผื่อผิด ทอดทอดไป โอ้ ไฟเบาๆหรือเปล่าเนี่ยไฟโอ้อันนี้เหมือนจะไหม้เลย ว้าว <laughs> อันนี้ ทอดไปถุงหนึ่งเลยอ่ะ สีสวยดีนะคะ นี่ค่ะแตกลายสวยดีจัง นี่ค่ะเพื่อนน่าจะประมาณนี้แหละเนาะ เดี๋ยวเราโอเคพอแล้วล่ะ นี่ โอ้ นี่ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเรามาชิมดูนะ เออ ชิมดูไม่รู้สุกหรือยัง เอาเอาทอด อันนี้เป็นไส้ ถั่วเหลือง ไส้อะไรอะมันบวกถั่วเหลือง อืม อืม ไส้เยอะมาก อร่อยอร่อย <laughs> เนี่ยค่ะ กะหรี่ปั๊บไม่ต้องไปสระบุรีนะคะ ไส้แบบไส้แน่นอ่ะ อืม ก็ น้อง น้องก็มีช่องนะคะ คิตามุระนะคะ น้องนิกนะคะ ทำอาหารเก่งค่ะ คุณน้องนิกนะคะ ได้กินกะหรี่ปั๊บอร่อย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 จริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ทำทำขายด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้น้องเขาก็ยุ่งๆกับการเลี้ยงลูกอะนะ <laughs> แต่ว่าก็ลองแบบว่า เอ่อไปติดต่อที่ช่องนะ ติดตามที่ช่องเผื่อ น้องสะดวกทำขายนะในวันข้างหน้าเนาะ อืม โอเค ไปละ แม่สามีสองชิ้นนะ ลองดู ลุงไม่ว่างนะคะตอนนี้ ลุงแล้วนะมานั่งกินนะโดดิสกะ
美味しいですよ。
ยามาตะ
これ食べる。
ยามาตะยามาตะคุง
ありがとうな。ขอบคุณครับ อร่อย
อร่อย
อร่อยมากมาก
ใช่ใช่
อืม อืม。